สวัสดีครับผม ขอสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม สำหรับที่ท่านเห็นทางหน้านี่คือข้าวเหนียวน่าน59เบอร์18นะครับผม อันนี้คือหลังจากปักดำไปได้ประมาณ17มื้อนะครับผมบ่ทันถึง20มื้อนะครับเด้อแตกกอแล้วนะครับผมเบิ่งนะครับผม อายุกล้าตอนผมปักดำนี่ก็คืออายุกล้า20มื้อนะครับผม ระยะห่างของการดำก็คือ50คูณ50นะครับผม คือผมสีดำเดินหนานะครับผมแล้วก็เอื้อมไปสุดแขนนะครับผม นะครับ อันนี้ก็คือเป็นหน้าซ้ายห้องนะครับหน้านี่สิเป็นข้าวสีงามแห้งนะครับผม ถ้าใส่ข้าวพันธุ์สูงนี่เพิ่นสีล่มนะครับผม เบิ่งแปลงขางเคียงนะครับผม อันนี้เพิ่นใส่ข้าว น่าจะเป็นกข6หรือเปล่านะครับผมเป็นพันธุ์สูงนะครับพันธุ์ปกตินะครับผม อันนี้คือข้าวพันธุ์เตี้ยนะครับ นะครับ น่าน59เบอร์18นะครับผมเป็นข้าวเหนียวหอมต้นเตี้ยนะครับ ปีนี้เป็นปีที่2นะครับผมใส่เป็นปีที่2เนาะ นะครับ หลังจากปีที่แล้วก็ทดลองแล้วนะครับผลปรากฏว่าผลผลิตก็ผ่านนะครับผมรสชาตินี่ดีนะครับผม หอมนะครับหอมนุ่มนะครับความนุ่มนี่ผมให้เทียบเท่ากข6ต้นสูงเลยนะครับผม แต่ความหอมนี่ยังเป็นน้องกข6ต้นสูงอยู่นะครับผม สรุปก็คือผ่านนะครับติดใจนะครับผมนะเบิ่งนะครับ อายุแค่17มื้อนะครับจากที่ดำมานี่แตกกอแล้วนะครับผมเนี่ย ผมใส่ไปประมาณ5-6นะครับ5-6ต้นนะครับผมเนี่ย แตกกอออกมาเนี่ยเท่าที่เห็นนี่20อัพนะครับผมเบิ่งนะครับ เบิ่งนะครับผมสำหรับท่านที่สนใจในพันธุ์ข้าวพันธุ์นี้นะครับผมข้าวเหนียวน่าน59เบอร์18นะครับผม หรือบางท่านก็เอิ้นว่ากข6นะครับกข6ต้นเตี้ยนะครับผม เบิ่งนะครับผมเบิ่งเป็นแนวทางเนาะนะครับผม เดี๋ยวปีนี้สิมีการ แบ่งนะครับเปิดแบ่งพันธุ์ข้าวนะครับผม ผมสิคัดข้าวดีๆนะครับผม ติดตามไว้นะครับผมสำหรับท่านที่สนใจอยากได้พันธุ์นะครับผม ทุกอย่างผ่านนะครับผ่านทุกอย่างนะครับผมสำหรับข้าวพันธุ์นี้นะครับผมติดใจเนาะ นะครับผม บ่ว่าสิเป็นผลผลิตบ่ว่าสิเป็นรสชาตินะครับผม ผ่านทุกอย่างนะครับผมเบิ่ง เดี๋ยวเราเบิ่งไปนำกันยาวๆเลยนะครับผม สองไฮนี่ประมาณเกือบไร่นะครับ เกือบไร่เนาะ อันนี้คือสองไฮนะครับผม สีดำลักษณะ ประมาณว่าคล้ายกันนั่นแหละครับผม อันนี้ก็คือเฮ็ดเป็นร่องให้น้ำไปนะครับ น้ำสิรั่วนะครับ เบิ่งนะครับ น้ำมาแฮงนี่ คันฮ่องตัวนี้สิเอาบ่อยู่เลยนะครับผม ปีที่แล้วนี่เป็นห้วยเลยนะครับผม นาผมเนี่ย ปีนี้ก็ดีกว่าปีที่แล้วอยู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกไฮ่หนึ่งนะครับผม อันนี้คือบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับผม ธรรมชาตินะครับ เบิ่งนะครับ ไฮ่นี่สิเขียวกว่าเลยนะครับผมเนี่ย เบิ่งนะครับ ข้าวเหนียวน่าน 59 เบอร์ 18 ครับผม แตกกอเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดำไปได้ 17 มื้อเองนะครับเนี่ย แตกกอแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับ ว่าผมดำห่างขนาดนี้เพิ่นสิแตกกอถึงกันบ่นะครับผม ก็มีหญ้ามีหยังเกิดเนาะนะครับผม เดี๋ยวผมก็สิจัดการนะครับผม สิเอาเครื่องตัดหญ้านะครับ ลงไปปั่นเนาะ ก็บ่ได้ถอนได้หยังนะครับ บ่ได้ลำบากนะครับผม ปั่นแป๊บเดียวนะครับเนี่ย ผมมีใบมีดปั่นอยู่นะครับ เนี่ย มีหญ้ามีหยังเกิดเนี่ยบ่เป็นปัญหาเลยครับ เดี๋ยวปั่นเป็นปุ๋ยให้หมดเลยนะครับผม เนี่ย เบิ่งกอเพิ่นนะครับ กองามนะครับเนี่ย 17 มื้อนะครับผม บ่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับผมเนี่ย ดำได้ 17 มื้อนะครับ แตกกอเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมใส่สี่ใส่ห้าต้นเองนะครับผม ระยะห่างก็ 50 คูณ 50 เซนนะครับ เบิ่งนะครับ เบิ่ง สำหรับท่านที่สนใจพันธุ์ข้าวพันธุ์นี้นะครับผม เบิ่งเป็นแนวทางเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมก็สิอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม ก็ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับ เป็นกำลังใจนะครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าเพิ่นสิแตกกอถึงกันบ่นะครับผม ดำห่างขนาดนี้นะครับ 50 เซนเลยนะครับผม ครึ่งเมตรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ